ประสบการณ์ขนหัวลุกเส้นระยอง-จันทบุรี ชายหัวขาดบนกลางเกาะถนน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณเก๋กับแฟน ทั้งสองได้ช่วยกิจการของฝ่ายชายที่อยู่จังหวัดระยอง ส่วนพ่อกับแม่ของเก๋อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว และเดิมทีครอบครัวของเก๋เป็นคนชัยภูมิ ญาติพี่น้องส่วนใหญ่จึงอาศัยอยู่ที่นั่น เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นปลายเดือนตุลาเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา คุณลุงของเก๋กินยาตายไปก่อนหน้านั้นสองวัน ทั้งหมดก็เลยต้องเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อจะไปร่วมงานศพ เก๋ต้องออกจังหวัดระยองไปสระแก้วก่อนเพื่อนที่จะไปรับพ่อแม่น้องชายแล้วก็ญาติ หลังจากนั้นจึงค่อยออกเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิ ต้องไปช่วยงานศพก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติ เรื่องมันมาเกิดตอนขากลับเมื่อทุกคนได้ออกเดินทางจากจังหวัดชัยภูมิในเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น เก๋นั่งไปส่งทุกคนที่จังหวัดสระแก้วก่อน แล้วจึงค่อยเดินทางต่อไปยัง จังหวัดระยอง เวลาเอาไว้ประมาณสักเที่ยงคืนก็น่าจะถึงบ้านที่จังหวัดระยอง ในระหว่างการเดินทางถนนช่วงเขาใหญ่นั้นรถติดมาก ติดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆทุกคนต่างก็เพลียหลังกลับไปทั้งหมดหลับไปทั้งหมด เหลือเพียงแค่เก๋กับแฟนเพียงสองคนเท่านั้น ทั้งคู่นั้นก็หาเรื่องคุยกันตลอดทาง แฟนนั้นจะได้ไม่ง่วง จนกระทั่งมาถึงจังหวัดสระแก้ว ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี ในตอนแรกแม่ของเก๋ก็อยากจะให้ทั้งคู่ค้างนอนอยู่กับแม่ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกลับระยองก็ได้ แต่ว่าทั้งคู่ไม่สามารถค้างคืนได้เนื่องจากว่าต้องกลับไปช่วยคุณแม่ของแฟนเปิดร้าน เพราะว่าที่ร้านของแฟนนั้นคุณแม่เขาเปิดร้านจำหน่ายเคมีด้านเกษตรทุกชนิด ทั้งสองเลย ต้องรีบกลับเพื่อที่จะไปช่วยคุณแม่แฟนเปิดร้านแต่ตอนเช้า เก๋กับแฟนเดินทางต่อออกจากจังหวัดสระแก้ว ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ กำลังจะตีหนึ่งโดยใช้เส้นทางระยอง-จันทบุรี พอถึง จังหวัดบุรีฝนตกแต่ว่าไม่แรง แรงเท่าไหร่นัก ทั้งสองจึงเดินทางต่อเพื่อมุ่งหน้าไปที่จังจังจุดมุ่งหมายปลายทาง ระหว่างนั้นช่วงทางจะมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆอยู่ปั๊มหนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของรถที่กำลังเล่นอยู่ คือต้องให้หยุดเทียบรถเพื่อเข้าปั๊ม ส่วนถนนตรงบริเวณนั้นก็จะมีเกาะกลาง แฟนก็บอกว่าอยากจะเข้าพักและเข้าห้องน้ำสักหน่อย เพราะว่าปวดท้องมาก ส่วนเก๋เองก็นั่งหลับสับผงกได้รอบ แฟนก็เลยต้องค่อยเรียกให้ตื่นมานั่งเป็นเพื่อนกันตลอดตลอดทางลงไปล้างหน้าสักหน่อยก็ดี จนกระทั่งในช่วงที่กำลังจะเดินถึงปั๊มไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะจู่ๆแฟนของเก๋ก็ไม่ยอมเลี้ยวรถขับผ่านไปเลยเฉยๆ เก๋ก็เลยถามแฟนว่าทำไมไม่เลี้ยวเข้าปั๊ม แฟนของเก๋ก็นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่ง ก็จะพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวถึงบ้านก่อน เราจะเล่าอะไรให้ฟัง เพราะความอยากรู้ของเก๋จึงคั้น คั้นให้แฟนบอกว่าตกลงแล้วมีอะไรกันแน่ แฟนจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนจะถึงยูเทิร์นเลี้ยวเข้าปั๊ม เราเห็นผู้ชายสองคน และนำใจว่าต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ ชายสองคนนั้นกำลังจะเดินจูงมือกันอยู่บนเกาะกลางถนน แต่ว่าทั้งคู่นั้นไม่มีหัว และชายสองคนที่เดินนำหน้าก็ถือพวงมาลัยรถยนต์ไว้ในมือ พอแฟนเห็นแบบนั้นจึงขับรถเลย ภาพที่เห็นทำให้เขาคิดว่ามุ่งหน้ากลับบ้านเลยจะดีกว่า ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ คนหรือผี แล้วทั้งคู่ก็ได้เห็นถนนตรงทางด้านหน้ามีรถของหน่วยกู้ภัยจอดอยู่ตรงกลางเกาะและกำลังช่วยผู้ประสบภาพที่เห็นทั้งคู่ได้เห็นก็คือมันมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง สภาพยับรถคันนั้นพลิกคว่ำตะแคงฝั่งตรงข้ามขับอยู่ตรงเกาะกลางถนน แฟนของเก๋ไม่ได้สนใจมองสักเท่าไหร่เพราะมันยังคงช็อกกับสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้เขาจึงมองตรงไปทางถนนด้านหน้า แต่ว่าตัวเก๋เองนั้นตั้งใจดูภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นชนิดว่าเหลียวหลังตามไปมอง แล้วเก๋ก็หลุดพูดจากปากออกไปว่า โห กระจกแตกเรียบเลยขนาดนี้คนขับจะรอดเหรอ และเก๋ก็หันกลับมานั่งที่หน้าตามปกติ ผ่านไปเพียงแค่อึดใจหลังจากที่เก๋ทักออกไปหลังก็มีรถเก๋งคันสีดำหนึ่งคันหนึ่งขับตามและกำลังจะแซงขึ้นไป เก๋จึงมองไปที่กระจกมองหลัง แล้วภาพที่เห็นทำให้เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว เวลานี้เก๋ไม่กล้ามองไปตามข้างรถเพราะกลัวว่าจะเจอภาพที่ไม่คาดคิด เธอเลยได้แค่นั่งตัวเกร็งไม่พูดไม่จา แฟนเห็นผิดปกติเก๋ก็เลยถามขึ้นว่า เป็นอะไร อยู่ดีๆก็นั่งเงียบไป เก๋เลยบอกว่าพี่เห็นรถเก๋งที่เพิ่งแซงเราไปเมื่อกี้ไหม คันสีดำนั่นน่ะ กระจกแตกยับคันเลย แล้วแฟนก็มองซ้ายมองขวาจะบอกว่า ฮึ รถไหนไม่เห็นมีสักคันเลย พอได้ยินแบบนั้นเก๋ถึงกับช็อกหนักเข้าไปใหญ่อีก ขนลุกซู่รู้สึกร้อนหนาวคล้ายจะเป็นลม รู้แล้วว่าโดนผีหลอก มันเป็นยังไง เก๋มั่นใจว่ารถที่เพิ่งแซงไปนั้นมันเป็นรถคันเดียวกันกับที่พลิกอยู่ข้างถนนเมื่อกี้อย่างแน่นอน ส่วนชายในหัวไร้หัวทั้งสองที่เดินถือพวงมาลัยอยู่บนถนนเกาะกลาง แฟนอาจจะปรับฮวงจุ้ยให้เห็นวิญญาณทั้งสองเขาพอดี แฟนกับเก๋ทั้งสองคน สองเหตุการณ์แต่เรื่องราวประจวบเหตุเหมาะกันพอดี ไม่แน่ว่าชายหัวขาดทั้งสองอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้รถเก๋งคันสีดำคันนั้นก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเก๋กับแฟน ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม